สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวเช้านำกัน แกงเส้นครับ แซ่บๆฮ้อนๆ ควันห่อยๆอยู่ ข้าวกินกินน้ำกินกับข้าว ไปอยู่เลยก็กินแกงเส้น แต่บ่มีกินเช้าเด้อครับได้กินสวย แพ้เที่ยง ฮ้อน แกงเส้นเลยก็แซ่บเด้อ แซ่บ คือกัน ตีนไก่ก็ให้หลาย แต่คนเมืองเลยเป็นหยังคือ มัก หวาน แต่คนเมืองเลยนี่หวานครับ คนอุดรนี่ อยาก อยากเข้มอยากเผ็ดอยู่ มีแห้ง สดร้อนๆเช้าๆนี่มีแห้งหลาย